องค์ประกอบที่2ครับ เป็นเรื่องของปัญหาความเหลื่อมล้ำความยากจน โครงสร้างของสังคมครับ ที่ทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากมักจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมีความรู้สึกว่าตัวเองด้อยโอกาส และประชาชนกลุ่มนี้แหละครับเมื่อไหร่ก็ตามซึ่งมีการเคลื่อนไหวมีการชุมนุมทางการเมือง ก็จะถูกดึงเข้าไปร่วมกระบวนการดังกล่าวเพราะ มีความรู้สึกว่าจะเป็นการได้โอกาสในการที่จะแสดงออกถึงการมีสิทธิ์มีเสียง ถึงจะได้มี บุคคลที่จะได้ยินข้อเรียกร้องความเดือดร้อนความทุกข์ร้อนต่างๆของพี่น้องประชาชน ตรงนี้ครับ ผมอยากจะย้ำครับว่า แม้ว่ารัฐบาลทุกชุดเนี่ยพยายามแก้ไขปัญหาในเรื่องของความยากจน ทุกรัฐบาลจะมีโครงการแหละครับรัฐบาลนี้ก็มีครับที่เราทำตั้งแต่เด็กเล็กมาจนถึงพูดง่ายๆตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศูนย์เด็กเล็กการเรียนฟรีการฝึกอาชีพการเข้ามาดูแลในเรื่องของสวัสดิการของ ผู้สูงอายุนะครับไปจนถึงการช่วยเหลือในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆรวมไปถึงการมีกลไกพิเศษมาดูแลเรื่องที่ทำกินเรื่องหนี้สินนะครับไปจนถึงการที่จะพยายามดูแลพี่น้องเกษตรกรในชนบทว่าด้วยโครงการประกันรายได้เนี่ย เราทำสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง แต่กันนั้นก็ตามครับความไม่เป็นธรรมความเหลื่อมล้ำความยากจนที่ยังมีอยู่ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางเรื่องอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของรายได้อย่างเดียวแต่ความรู้สึกว่าการได้รับการปฏิบัติ <coughs> จากทางการจากราชการ กฎระเบียบการใช้อำนาจนั้นเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรม ตรงนี้ครับต้องสะสางแบบเป็นระบบ สิ่งที่เราจะดำเนินการในองค์ประกอบที่2ของแผนการปรองดองก็คือการปฏิรูปสิ่งที่เรียกว่าการปฏิรูปประเทศไทยซึ่งหลายหน่วยงานภาคประชาสังคมเขาทำอยู่แล้ว นะครับผมได้มีโอกาสเชิญองค์กรต่างๆเข้ามาเพื่อปรึกษาหารือในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง ขณะนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปก็คือในวันที่ 12 และวันที่ 13 พฤษภาคมครับ คณะกรรมการซึ่งทำงานที่ดูแลในเรื่องของการพัฒนาชุมชนนั้นจะมีการประชุมเป็นกรณีพิเศษเพื่อเปิดโอกาสให้องค์กรต่างๆเนี่ยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อแผนในส่วนนี้ และก็ในวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับก็จะได้มีการนำข้อเสนอเบื้องต้นยื่นให้กับผม และหลังจากนั้นประมาณ 1 สัปดาห์ครับคือวันที่ 20 พฤษภาคมก็จะได้มีการจัดประชุมสมัชชาเพื่อเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนในภาคส่วนต่างๆนั้นได้มาระดมความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่ง แต่ปัญหานี้เป็นปัญหาซึ่งผมอยากจะเรียนว่าต้องใช้เวลาในการแก้ไข อย่าว่าแต่ 4 เดือน 6 เดือนหรือ 1 ปี 8 เดือน 9 เดือนเลยครับ เวลาเหล่านั้นไม่พอหรอกครับ แต่สิ่งที่เราจะทำหลังวันที่ 20 ก็คือเราควรจะมีข้อยุติในเรื่องของการมีกลไกพิเศษขึ้นมา เป็นนกลไกซึ่งจะอยู่แล้วก็ทำงานเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง ข้ามรัฐบาลหลังจากที่มีการเลือกตั้งไปแล้ว ซึ่งบุคคลที่จะเข้ามานั้นก็จะต้องเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับจากสังคมมีความหลากหลาย นะครับไม่ถูกชี้นำโดยภาคราชการ ขณะเดียวกันกลไกนี้ก็จะเป็นกลไกที่ราชการนั้นจะต้องให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับนั่นก็คือเป็นกลไกที่รัฐบาลให้การรับรองจะโดยคำสั่งซึ่งออกเป็นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่พร้อมๆกันนั้นหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานกลางของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสำนักงบประมาณหรือกระทรวงการคลังนั้นก็ต้องเข้ามาช่วยทั้งในงานทางด้านธุรการทั้งในการสนับสนุนทางด้านงบประมาณซึ่งก็จะได้มีการนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ความมั่นใจนะครับว่าแผนในส่วนที่2นี้เริ่มต้นเดินแล้วมีความชัดเจนตามสมควรและก็ภายในระยะเวลาประมาณ10วันข้างหน้าก็จะมีความชัดเจนครับว่าจะสามารถเดินบรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายตรงนี้ได้อย่างไร ปัญหาทั้งหมดนะครับจะต้องถูกนำมาครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในแง่ของโครงสร้างความยากจนความไม่เป็นธรรม โดยทั่วๆไปหรือปัญหาที่เป็นปัญหาเฉพาะนะครับของคนชายขอบของคนไร้ที่ทำกินของคนหนี้สินท่วมตัวนะครับและกลุ่มอื่นๆทั้งหมดนี้จะต้องเข้ามาสู่กระบวนการตรงนี้เพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนคนไทยคนใดเลยนะครับมีความรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งไม่ได้รับการเหลียวแลไม่ได้รับความเป็นธรรมและในที่สุดก็จะต้องเข้ามาชุมนุมเคลื่อนไหวเรียกร้องจะเป็นทางการเมืองหรือทางอื่นก็ตามนะครับอันนี้ก็คือส่วนที่2ครับที่เราจำเป็นจะต้องแก้ไขเพื่อนำไปสู่ความปรองดอง